ความรักนะคุณรักครับคุณรักร้องเพลงของผมสักเพลงไหมฮะ จริงๆในคิวมันเขียนว่าวันนี้ศิลปิน เอ เอฟ มาร้องเพลงร่วมกับครูรักใช่ไหมฮะ สักเพลงไหมครับ
ไม่ร้อง
มีการบอกไม่ให้ร้อง
คุณครูรักบอกว่าเดี๋ยวจะกลบพวกเราหมดครับ
ถูกต้องครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเราเตรียมเพลงมาแค่นี้นะฮะ
ไม่จริงๆแล้วครูรักตัวใหญ่ครับ
ฮะ
ที่จะกลบพวกเราหมด
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับการร้องเหรอฮะ
อ่าไม่เกี่ยว
คิดถึงคุณรักนะฮะ เป็นไงบ้างครับ คุณรักไม่ได้มาอยู่กับพวกผมเลยเหรอฮะ
หนูรู้ว่าไม่อย่างนั้นแหละค่ะคุณรัก
คือผมพยายามอยากให้บรรยากาศเป็นสบายๆฮะคุยกับคนนะฮะเออเช่นกันครับมีใครอยากฟังเพลงอะไรไหมครับที่ที่คิดว่าผมจะเล่นได้นะฮะ เขาถามผมเล่นได้ไหมเขาเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้แล้วใครจะเล่นได้ล่ะ
เอาเพลงง่ายๆตบท้ายเพลงอะไรดี
เพลงง่ายๆครับ เพลงอะไรดีครับ
จะฟังเพลงอะไรคะ
จะ
ไปแล้ว
ทำเช่นไร ในเมื่อใจยังมีภาพเธอ หลับตาครั้งใดยังคงเจอ ภาพเธอ ในใจ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไร เป็นคำถามที่ค้างคาใจ ว่าเมื่อไร จะ ได้เจอ เธอก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็ไม่รู้ว่าให้ฉันนั้นคอยห่วงใย ต่อให้ยากเย็นเพียงใด อีกนานสักเท่าไรอยากให้เธอรู้และให้เธอเข้าใจ เธอคือลมหายใจเธอคือทุกอย่างจะรักเธอไม่มีวันจางไปจากใจ ก็เพราะเธอคือลมหายใจเธอคือทุกสิ่งจะไม่ทิ้งอะไร ก็ยอมทุกอย่างจากนี้ ใจฉันจะ มี แต่เธอ วันและคืน ทำไมต้องฝืนใจตัวเองเรื่อยมา ก็เจอเธอครั้งใดไม่เคยกล้า จะบอกความในใจ เฝ้าคิดถึงเธอ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไหร ก็เป็นคำถามที่ค้างคาใจ ว่าเมื่อไหร จะ ได้เจอ เธอก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็ไม่รู้ว่าให้ฉันนั้นคอยห่วงใย ต่อให้ยากกันเพียงใด อีกนานสักเท่าไรอยากให้เธอรู้และให้เธอเข้าใจ เธอคือลมหายใจเธอคือทุกอย่างที่รักเธอไม่มีวันจากไปจากใจ ก็เพราะเธอคือลมหายใจเธอคือทุกสิ่งจะทิ้งอะไรก็ยอมทุกอย่างจากนี้ ใจฉันจะ มี แต่ เธอ เดี๋ยวยังมีอีกเพลงนึงครับพอเล่นแล้วมันติดลมนะฮะ
ติดลมเพราะ
ได้ไหมฮะ รบรบกวนคิวหรือเปล่าครับเนี่ย
รบกวนคิวไหมคะ
มีมีต่อไปใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่มี พี่ก็บอกไม่
เออแล้วแล้วแต่ใช่ไหมฮะ อีกเพลงหนึ่งนะครับสุดท้ายนะฮะ คุณรับบอกยาวไปยาวไปนะฮะเดี๋ยวให้เราเล่นเพลงนี้ดีกว่า เรามาดูพะแพงเล่นแล้วร้องด้วยดีไหมฮะ อยากดูไหมฮะ ได้ไหม
แต่เล่นไม่เก่งนะคะ แต่ว่าน้องเกฟร้องนะคะ
คือวันนี้เราช่วยกันจริงๆครับ
ลำพังน้องเกฟตอนนี้ก็ไม่เขย่าไข่แล้วครับตบเข่าอย่างเดียวครับตอนนี้
เพลงสุดท้ายใช่ไหมคะ
อ่า
ให้เราโชว์หวยซะหน่อย
คือเป็นการร่วมงานกับน้องเกฟครั้งแรกนะครับ แล้วก็พอน้องเกฟเก่งผมก็เก่งนะฮะ คือ พูดอะไรหน่อยไหมฮะเกฟ
ค่ะ
อยากร้องเพลงไหมครับ
ค่ะ อะไรคะ
น้องเป็นน้องที่น่ารักจริงๆนะฮะ พะแพงเราปิดท้ายด้วยเพลงนี้เลย
ใจสั่นเลย Kiss Me นะคะ
ตบมือให้พระแพงหน่อยครับ
เดี๋ยวกันนะคะ น้องเกมร้องได้นะคะ อย่าเลยค่ะ คือพี่กำลัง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 คิดอยู่
เดี๋ยวพี่อ๊อฟร้องเองก็ได้ครับ
โอเคโอเค one two three four Kiss me out on the beating not a beside the beating grass, sweet, sweet, sweet as sound. You wear the shoes and I will wear the dress. Oh, kiss me beneath the murky twilight. Lead me out on the moonlit floor. If you hold hand, strike up the band and leave the butterfly dance till the moon's foggy. So kiss me. Kiss me down by the broken tree house, sweet me up on the dead tree, and we bring bring your flower hat, melting the trail and go round the smell. Oh, kiss me beneath the murky twilight, lead me out on the moonlit floor. If you hold hand, strike up the band and leave the butterfly dance till the moon is foggy. So kiss me.
ใครที่ได้ยินเสียงตามสายตอนนี้นะครับ
เกฟไม่ร้องเลย
ครับผม
ค่ะ
นี่ก็เป็นโชว์เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่พวกเรา เอ่อเรียกว่ามามอบให้แล้วกัน
มีน้ำใจ
ใช่
คือจริงๆ แล้วเราเป็นคนที่ชอบร้องเพลงกันอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
ถ้ามีโอกาสได้เล่นไลฟ์แบบนี้เนี่ย เล่นไม่หยุด
ครับผมจริงๆแล้ว
ครับ
แล้วเพลงของคนอื่นเนี่ย
เรา
เล่นไม่หยุดเลย
ใช่ใช่เรามาในงานในงานนี้เป็นงานเขาเรียกว่าความรักและการให้นะครับก็เราไม่ได้มาปล่อยของอย่างเดียวนะครับวันนี้ซึ่งอยากจะเชิญชวนพี่ๆทุกคนนะครับมาบริจาคนะครับถือว่าเป็นการให้อย่างหนึ่งนะครับแล้วก็สิ่งที่เราจะได้รับเนี่ยมหาศาลมากกว่าสิ่งที่เราให้อีกด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเอากีตาร์มาให้ผมหน่อยครับ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
เราไม่ได้เราไม่ได้มาปล่อยของอย่างเดียวครับ
เอาอีกสัก เอาอีกสักเพลงเหรอฮะ เอาเอาครับ เอาฮะ
เห็น
นี่
ไม่ไม่ใช่ โอ้อุตส่าห์นั่งรถมาตั้งไกลเนาะ
ใช่ครับกีตาร์ก็ขอบคุณนะครับที่ทีมงานให้ยืมมานะครับ
ครับ
คือวันนี้ ไหนๆเล่นแล้วนะครับเราก็เล่นไม่หยุดนะครับอย่างที่บอกนะครับ
เดี๋ยวขอยืมค่ารถกลับบ้านด้วยนะครับ
เราไม่มี backstage เราเป็น backstage
บอกแล้วครับวันนี้การเป็นผู้ให้ย่อมดีกว่าการเป็นผู้รับนะฮะอืม
ใช่ค่ะ
อะไรนะฮะ ให้เกมพูดบ้างครับเกมครับ
ค่ะ ก็
เออพี่ๆเรียกร้องครับ
ค่ะ
เกมครับ
ค่ะ
อ่ะเชิญ
ค่ะโอเคค่ะ ก็ยังไงก็เชิญร่วมบริจาคนะคะตามบูธต่างๆนะคะ
อ่า
เชิญ
ก็
ครับ
พี่ๆทุกคน
มีทั้งวันนี้นะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ใครมา ใครมาวันนี้ก็มาอีกได้ค่ะ
ครับพรุ่งนี้มาได้ครับ
ถูกต้องครับ
ถ้าถ้าจะมาเมื่อวานนะครับ
แล้วเมื่อวานเมื่อวานก็มาได้ครับเพราะว่าตลาดเปิดทุกวันครับที่นี่ของดีราคาถูกครับ
ถ้าเรา ใช่ใช่ใช่
เออ
เพลงนี้พี่ออฟเขาบอกว่า
นั่นไง
เขาจะมอบให้พะแพง
ไอ้ยา
จริงๆแล้วหนูคิดไปเอง
เดี๋ยว ตอนตอนที่ออฟบอกว่าออฟจะเล่นเพลงเนี้ยเอ้ยเล่นเพลงอะไรดีวะเธอสวยแต่ไม่ได้มองหน้าพะแพงนะแบบก้มหน้าอยู่
ไปบอกเขาทำไมล่ะ ขอบคุณนะคะพี่ออฟ
จะมีกี่คนมองเห็นสายตาที่อ่อนโยน ฉันมองเห็นเธอ
เริ่มร้าวใหญ่เลย
จะมีสักคนบ้างไหม เข้าใจในแบบเธอ และรู้ว่าเธอเป็นยังไง และตัวฉันเองก็มั่นใจ ว่าฉัน รู้ดี เธอสวย
ขอบคุณมากค่ะ
ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉันนั้นรอมานาน ที่ฟ้าให้มาเจอกัน ให้ฉันมีเธอ เวลาเมื่อยามเธอยิ้มข้างใน สว่างงาม ฉันมองเห็นเธอ เวลาเมื่อยามเธอ และยิ่งกว่านั้นมันมากเกินใครจะเจอ ไม่มีสักคนรู้จักเธอ แต่ฉัน รู้ดี
ช่วยอัพร้องหน่อยนะอ้าว
ใครสวย
คนไหนมองหน้าเขาด้วยเดี๋ยวมองหน้าเขามองหน้าเขา
ที่ฉันนั้นรอมานาน ที่ฟ้าให้ มาเจอกัน ให้ฉัน มีเธอ นี่คือเหตุผลที่ยังรักเธอ ที่ตัวฉันไม่เคยเจอจากใคร อยากอยู่ตรงนี้กับเธอเรื่อยไป ไม่หวังอะไรมากกว่านี้ เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉันนั้นรอ มานาน ที่ฟ้าให้มาเจอกัน ให้ฉัน มีเธอ
พี่อ๊อฟมอบให้ทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับ